ครับ ก็จะมาเล่าถึงบรรยากาศการขึ้นเขาเพื่อที่จะไปชมน้ำตกสลัดไดที่อยู่ในหุบเขานะครับ คือแบบครั้งแรกในการปีนเขาก็ตื่นเต้นนะครับ ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไร เราก็เดินมาได้ประมาณเกือบครึ่งกิโลมั้งนะครับ ก็จะมาเจอกับคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าข้างทางอยู่ตลอดนะครับ ประมาณ 3-4 ร้าน ให้เราได้ซื้ออาหารเติมพลัง เมื่อเราแวะคาเฟ่เสร็จแล้วเราก็จะเดินต่อกันเรื่อยๆนะครับ ระยะทางนี้อยู่ที่ 2 กิโลครึ่งนะครับ ก็จะมาถึงป้ายบอกว่าทางลง เขาบอกให้ลงแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหินชันหน่อย ก็จะมาเจอลำธาร ถึงลำธารนี้ก็ประมาณอีกสักประมาณ 100 เมตรเราก็จะถึงบรรยากาศนี่นะครับ บรรยากาศของสิ่งที่เราตามหา นั่นก็คือน้ำตกสลัดไดนั่นเองนะครับ ก็สวยงามจึ้งเลยทีเดียวนะครับ คือแบบครั้งแรกในการขึ้นเขามาดูน้ำตกนะครับ คือแบบขึ้นลูกหนึ่งเสร็จแล้วก็ลงอีกลูกหนึ่งแล้วก็ขึ้นอีกลูกหนึ่งผ่านลำธารน้ำครับ ก็จะมาเจอบรรยากาศของผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่มารวมกันอยู่ที่น้ำตกสลัดได พอขึ้นมาถึงสักพักหนึ่งฝนก็ตกเทลงมากระหน่ำเลยนะครับ คือแบบเปียกไปทั้งตัวเลยครับ คืออันนี้เราก็จะเริ่มลงแล้วใช่ไหมเราเก็บภาพเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงมาเรื่อยๆ ก็มีน้องๆคอยช่วยกันนะครับ เพื่อนๆเพื่อนใหม่ก็ช่วยกันพยุงแบบว่าระวังลื่นบอกทางกันนะครับ เราก็จะเดินมาเหมือนกับเราจะเดินมาผ่านลำธารอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับทางเดิมนะครับ น้องๆก็ช่วยพี่ดีมากเลยนะครับ คอยดูข้างหลังให้พี่กลัวไม้โดนพี่อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ ฝนตกเสร็จแล้วหมอกก็ลงที่เนี้ยสวยงามมากครับเนี่ยบรรยากาศของหมอก ทะเลหมอกเลยก็ว่าได้นะครับ เราก็จะเดินกลับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปคาเฟ่ที่เดิมบนตรงนั้นก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ คาเฟ่เขาก็จะมีรับจองกางเต็นท์เผื่อว่างๆก็ลองทุกคนลอง search หาดูนะครับว่าเป็นร้านไหนนะครับ เนี่ยบรรยากาศของการที่จะกางเต็นท์สวยมากครับ อยากจะให้ทุกคนได้ลองไปสัมผัสดูนะครับ คือแบบบรรยากาศนี่แบบหมอกลงแบบสวยมาก ถ้านอนตอนคืนนี้ก็คงจะแบบโหยร่มเย็นแล้วก็แบบสงบมากครับบรรยากาศ ฝนตกทั้งวันแล้วมั้งผมว่านะเนี่ยจะเป็นบรรยากาศหลังฟ้าหลังฝน เมื่อเราดื่มน้ำคาเฟ่เสร็จแล้ว เราก็จะเดินลงกลับไปหารถเราเพื่อที่จะเดินทางไปอีกหนึ่งรูทนะครับ เขาใหม่นะครับ เขานี้ก็ต่อไปก็จะเป็นอะไรนะ